ซื้อรถกับนาววันนี้เดี๋ยวนาวเปลี่ยนแม็กให้ฟรีเลยนะคะ อันนี้นะคะตัวสุดท้ายต้องเข่าดันไว้ด้วยค่ะไม่งั้นล้อจะหลุด ได้เหงื่อค่ะ แต่ก็สนุกนะคะ นาวค่ะ นาวมิซู NKC ค่ะ ซื้อรถกับนาววันนี้ เดี๋ยวนาวเปลี่ยนแม็กให้ฟรีเลยนะคะ จะเปลี่ยนยังไงล่ะคะ เดี๋ยวนาวสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ โยกไปเลยค่ะ ไม่ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นแล้ว
ให้พี่ผู้ชายช่วยก็ได้
อันนี้เดี๋ยวนาวให้พี่ผู้ชายมาช่วยยกขึ้นให้ต่อนะคะ อันนี้คือที่พี่ติ๊กใช้อยู่นะคะ เป็นอุปกรณ์ทุ่นแรง แต่จริงๆแล้วในรถเราไม่ได้มีแบบนี้ให้นะคะ
ลอยแล้วล่ะ ลอยแล้ว อธิบายเลยเหรอ
อันนี้นะคะ ตัวสุดท้ายต้องเข่าดันไว้ด้วยค่ะ ไม่งั้นล้อจะหลุด
ทับนิ้วป่ะ
เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ยกล้อขึ้นมาเปลี่ยนเลยค่ะ
ใส่ให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยทำท่าเอาปืนยิงก็ได้ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ได้เหงื่อค่ะ แต่ก็สนุกนะคะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ การเปลี่ยนล้อไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
แล้วถ้าซื้อรถต้องซื้อที่ไหนครับ
NKC รัตนาธิเบศร์ค่ะ
กับน้อง
กับมะนาวค่ะ
ฝากเบอร์หน่อยครับ
0822839889 ค่ะ
ครับผมรองเท้าสวยนะครับ
<laughs> สวยมาก